140,000ค่ะ
เปิดราคาได้เลย
เปิดราคาเลยค่ะลูกค้า140,000
หนึ่งท่าน
หนึ่งท่านที่ร้านให้ราคามาแล้วค่ะ140,000ราคามาแล้ว42ออนไลน์ราคาไปแล้วก็สู้ต่อยกมาได้เลยค่ะ142,000ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ142,000อะไรนั่น142,000 142,000นับหนึ่ง142,000นับสอง4,000 6,000ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะในเซลที่ร้านราคาไปแล้วได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ146,000ที่ร้าน146,000นับหนึ่ง48ออนไลน์50ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ152,000ที่ร้านนะ152,000ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ152,000ที่ร้าน152,000 152,000นับหนึ่ง152,000นับสอง152,000บาทที่ร้าน4,000ออนไลน์ราคาไปแล้วก็สู้ต่อยกใหม่เลยค่ะ154ออนไลน์นะสู้ต่อยกได้เลยค่ะ154,000 154,000นับหนึ่ง154,000นับสอง154,000บาทที่ออนไลน์6,000ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ156ราคา8ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ158ที่หมดราคาได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ158 60ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ160,000ออนไลน์ราคาสู้ต่อยกได้เลยค่ะ100,000บาท100,000บาทนับหนึ่ง62ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ162,000ที่ร้าน162,000 4,000ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ164ออนไลน์นะสู้ต่อยกได้เลยค่ะ164,000 164,000นับหนึ่ง164,000นับสอง164,000นะ6,000ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ16668ที่ร้านนะ68ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ168ที่หมดแล้วสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ168ที่หมดแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ168,000นับหนึ่ง168,000นับสอง168,000ที่ร้านนะ168,000บาท นับ 70ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่นะคะ170,000ออนไลน์ราคา170,000บาท170,000บาทนับหนึ่ง170,000บาทนับสอง170,000 72ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ172ที่ร้านนะ172,000 172,000นับหนึ่ง172,000นับสอง172,000ที่ร้านประมูลนะ74ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ76ราคาไปแล้วค่ะ176,000ราคาไปแล้วสู้ต่อยกได้เลยค่ะ176ที่ร้าน176,000นับหนึ่ง176,000นับสอง176,000นั้นลูกค้าออนไลน์30529ค่ะ8,000ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ178ที่ร้านราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ178ที่บน178,000นับหนึ่ง170,000นับสอง178,000ที่ร้านนั้น178,000บาท80ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่เลยค่ะ180ออนไลน์นะ108,000บาท108,000บาทนับหนึ่ง108,000บาทนับสอง180,000บาทออนไลน์นะคะ30529 2,000ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ182ที่ร้านประมูล182,000 182,000นับหนึ่ง182,000นับสอง182,000ที่ร้านประมูลนะ182,000บาท นับ3ขายค่ะ
ตลอดค่ะที่ราคา182,000บาทที่ป้ายหมายเลขพีโชนัมเบอร์